สนับสนุนโดย Intel Nvidia Gigabyte และ Daiwa Natural
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CompleteTelevision ครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับนายมาเฟโนวันนี้ผมมีสินค้า gaming gear จากทาง CM Storm นะครับตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นสินค้าตัวใหม่ที่ทาง CM Storm ได้ออกมาเป็นคีย์บอร์ดเขาเรียกว่าเป็นคีย์บอร์ดแบบ tenkeyless นะฮะก็คือตัดปุ่ม numpad ออกไปนะครับเป็นแบบสั้นนั่นเอง ตัวนี้เนี่ยที่เราได้มาชื่อว่า NovaTouch นะครับนี่เขาจะมีสกรีนอยู่นี้ NovaTouch TKL ก็คือ tenkeyless ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นแพ็กเกจที่อาจจะยังไม่ได้มีการวางจำหน่ายนะครับเพราะว่าเขาให้มาแบบดูยังไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรมากมายนะฮะก็ในกล่องเนี่ยก็จะมีคู่มือการใช้งานมาให้นะครับแล้วก็ตัวคีย์บอร์ดพร้อมกับตัวยางนี่ครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นยางเดี๋ยวเราไว้อธิบายให้ให้ฟังอีกทีหนึ่งตัวยางเนี่ยจะเอาไว้รองส่วนของ keycap นั่นเองและตัวนี้เป็นที่ดึง keycap นะครับให้มาอีกหนึ่งตัวและจะมีส่วนของสายการใช้งานนะครับมาให้โอเคเรามาดูทีละส่วนก่อนส่วนของการใช้งานของสายเนี่ยจะใช้งานแบบ ยู เอส บี นะครับอีกหัวหนึ่งที่ใช้ต่อกับตัวคีย์บอร์ดจะเป็น Micro ยู เอส บี นะครับแบบหัวเล็กเชื่อมต่อคีย์บอร์ดตัวสายจะเป็นสายถักสายถักผ้านะครับหนาๆหน่อยอ่ะต่อมาตัวดึง keycap ตัวนี้หน้าตาอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับเพราะว่าหลายแบรนด์ก็ใช้ตัวดึง keycap แบบนี้อันนี้จะเป็นยางที่เขาให้มานะครับคือจำนวนยางเนี่ยจะเยอะอยู่พอสมควรเดี๋ยวเอาให้ดูตัวตัวนี้ฮะตัวยางตัวนี้เนี่ยจะเอาไว้รองกับตัว keycap นะครับนี่เวลาใช้งานก็ใส่เข้าไปตรงกลางตรงนี้นะครับคือตัวนี้เนี่ยเมื่อเวลาเราใช้งานเนี่ยมันจะทำให้เสียงเวลากดเนี่ยลดลงและดูแน่นขึ้นนะฮะเปรียบเทียบกับปุ่มอื่นนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูตัวสินค้ากันต่อตัวนี้เนี่ยจะเป็นคีย์บอร์ดตัวแรกนะครับที่ทาง CM Storm นะครับใช้ปุ่มของ Hybrid Capacitive Switch นะครับตัวนี้มีความพิเศษยังไงปุ่มเนี่ยจะคล้ายๆกับปุ่ม Mechanical ทั่วๆไปนะครับแต่ว่าลักษณะการทำงานเนี่ยจะต่างกันก็คือตัวปุ่ม Mechanical เนี่ยจะใช้สปริงในการเขาเรียกว่าดีดตัวนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยก็ใช้สปริงเหมือนกัน แต่ การใช้งานของเขาเนี่ยจะเป็นยางผสมสปริงนะครับ ด้านในเนี่ยจะเป็นยาง แต่ตัวดีดเนี่ยจะเป็นสปริง ลักษณะการกดเนี่ยคือกดลงไปเนี่ยจะนิ่มๆนะครับ คือแบบกดปุ๊บลงเลยนะครับ จังหวะที่สอง จังหวะที่เด้งขึ้นเนี่ยจะดีดจะดีดสู้นิ้วมือหน่อยเวลากด คือต้องบอกว่ามันเป็นการสัมผัสแบบใหม่นะ เรียกได้ว่าอาจจะอาจจะไม่ชินมือมาก เพราะว่าผมเอามาใช้ครั้งแรกเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ค่อยชินมือเท่าไหร่ มันจะดูนิ่มเกินไป คือเวลากดเนี่ยมันจะดีดขึ้นมาแบบรวดเร็วเลยนะครับ ลักษณะเสียงเนี่ยจะดูเงียบกว่าพวกปุ่ม Mechanical Keyboard นะฮะ ที่เราใช้ใช้อยู่กันตามท้องตลาดนั่นเอง เอาล่ะ ทีนี้เรารู้จักปุ่มเขาไปแล้วสักนิดนึง ตรงนี้ที่ผมลองดูมาเนี่ยจะมีอยู่สีเดียวนะ ไม่แน่ใจว่าจะมีสีอื่นไหมที่เป็นลักษณะการกดแบบอื่นนะฮะ แต่ตัวนี้มีอยู่ สีม่วงนะครับ โอเค เรามาดูหน้าตาของตัวคีย์บอร์ดกันต่อ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวโชว์นะครับ ก็ปุ่มลูกศรขึ้นลงซ้ายขวาตัวนี้ พอดีเขาเปลี่ยนดึงไว้นะครับ ก็เป็นตัวโชว์ไป <laughs> ตัวนี้แต่จริงๆแล้วจะเป็น keycap สีดำนะฮะ อีกอย่างหนึ่งที่ข้ามไปคือตัว keycap เนี่ยสามารถใช้ของตัว Mechanical Keycap ทั่วๆไปได้นะครับในการเปลี่ยนนะฮะ เพราะว่าเขาจะมีเขี้ยวตัวบวกอยู่ด้านใน นะครับ ก็ใช้งานร่วมกันได้ ต่อมาเรามาดูการใช้งานกัน ลักษณะหน้าตาเนี่ยจะเหมือนตัวปุ่มทั่วๆไปนะครับ คือเหมือนคีย์บอร์ดทั่วๆไปเลยแหละ จะมีเด่นขึ้นมาด้านบนนะครับ เป็นพวก Multimedia Key นะครับ ก็จะมี เอฟ ห้า ถึง เอฟ หก เนี่ยก็จะเป็น Play Pause นะครับ Stop Backward Forward นะครับ แล้วก็ เอฟ เก้า ถึง เอฟ สิบสอง เนี่ยก็จะเป็นนี่ครับ เอฟ เก้า จะเป็นตัวล็อก ตัว Windows Key นะฮะ แล้วก็มีปิดเสียง ลดเสียง เพิ่มเสียง ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นค่า repeat rate นะครับ ก็จะมีแบบ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ ค่า repeat rate คืออะไร ค่า repeat rate คือการกดการส่งสัญญาณนะครับแบบรวดเร็วนะครับ เวลาเราใช้งานเราจะกดฟังก์ชัน นะครับ ตรงนี้ เลือกได้เลย หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ ต่อมาปุ่มฟังก์ชันทำงานอะไรได้อีก ก็เป็นส่วนตรงนี้ฮะ เวลาใช้งานปิดเสียงนะครับ mute เสียงก็กดฟังก์ชันแล้วก็ เอฟ สิบ นะครับ ก็การใช้งานของฟีเจอร์ทั่วๆไปก็จะประมาณนี้นะครับของหน้าคีย์บอร์ด และตัวนี้ครับฟีเจอร์อีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็มีในส่วนของ N Key Rollover นะครับ ก็กดได้หลายๆปุ่มพร้อมๆกันนั่นเอง โอเค ต่อมาเรามาดูส่วนของหน้าตาดีไซน์กันต่อ ตัวนี้ตัวคีย์บอร์ดจะมาแบบ ทรง บางๆนิดนึงแบนๆหน่อยๆนะครับ ก็คือจะไม่หนาเหมือนตัวทั่วๆไปรุ่นเก่าๆนะฮะ ดูทรงผู้ดีนิดนึงนะฮะ วัสดุก็เป็นพลาสติกอย่างดี ทีนี้เรามาดูด้านหลังตรงนี้ครับก็จะมีโลโก้ของ CM Storm อยู่ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นช่องการใช้งานในส่วนของสายนะครับ เวลาใช้งานก็เสียบเข้าอย่างนี้เลย คือจะไม่ยุ่งยากนะครับ ก็อยู่ลักษณะประมาณนี้ นะ ทีนี้เรามาดูด้านหลัง ด้านหลังครับก็มีนี่ฮะเป็นโลโก้ของ Cooler Master ก็เป็นแบรนด์ใหญ่นะครับ แล้วก็แยกย่อยมาเป็น CM Storm นั่นเอง นี่ฮะก็เป็น NovaTouch TKL นะฮะตรงนี้ก็เป็นแผ่นยึดแผ่นยางกันลื่นทั้ง สี่ จุด พร้อมกับตัวปรับยกระดับคีย์บอร์ดนะฮะก็เป็นยางเหมือนกันตรงนี้นะครับ ก็กันลื่นได้ สองฝั่งเลย โอเคนะฮะก็ประมาณนี้จะไม่มีไฟนะ การใช้งานก็เลยจะไม่ได้เสียบให้ดูกัน ตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกเด่นในเรื่องของปุ่ม ปุ่มเป็น Hybrid Capacitive Switch ก็เป็นปุ่มแบบใหม่นะครับ ที่ทาง CM Storm เลือกใช้นะครับ ส่วนของปุ่มนี้เนี่ยได้ข่าวมาว่าเป็นปุ่มแบบ rare item อยู่เหมือนกันนะ ก็คือปุ่มที่นิยมใช้กันนะครับ แล้วก็เป็นของหายาก แล้วตอนนี้ทาง CM Storm ก็จัดมาแล้วนะครับ กับตัวนี้ NovaTouch TKL นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปติดตามชมบทคอลัมน์ของ NovaTouch ตัวนี้ได้นะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอมพีท ขีด ที วี ดอท คอม นะครับ แล้วก็ไปกดไลค์ที่ Facebook Fanpage ของเราด้วยนะครับ ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คอมพลีทโปรดักชั่น นะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงาน Complete ที วี ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งต่อๆไป สวัสดีครับ